สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาส่องพระก่อนนอนกันนะครับ นานๆจะทำคลิปยาวเนาะนะครับ เอาสักหน่อยนะครับ ก่อนนอน ใครยังไม่นอนนะฮะทักมานะครับ เอาเบาๆนะ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ ของนี้ผมเคยตั้งราคาไว้ 4-5 พันนะครับ พิมพ์ใหญ่ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ เนื้อดีพิมพ์สวย เอาไวๆเอาไป 2,500 นะครับผมนะฮะ นี่ ไม่ได้ส่องกันนานแล้วเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ นะฮะ หลังจากทำคลิปสั้นกันมาสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปยาวเนาะ ตั้ <coughs> งแต่เริ่มทำช่องมานะครับ2 ปีกว่านะครับ เนื้อดีพิมพ์สวยพิมพ์ใหญ่นะฮะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เอา 2,500 นะครับ ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมเนาะนะครับผม 2,500 ครับไม่แพง จัดโปรให้เนาะ ส่งให้ชมกันแล้วนะครับ ย้อนรำลึกบรรยากาศเก่าๆนะครับ สมัย แรกเริ่มเดิมทีก็นะ <coughs> ทำคลิปส่องให้ดูนะ บางทีทำเรื่อยๆแต่หลายท่านอาจจะเบื่อเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เป็นคลิปสั้นบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับ นี้ดูเป็นวัดระฆังนะ เนื้อขาวๆนวลๆนะครับ พระโดนล้างลักลอกลักออกนะครับพวกนี้นะพิมพ์สวยเลย นะครับ เนื้อเน่าเก่าถึงยุคนะฮะ มีลักอยู่บางๆนะเห็นไหมนะครับลักแทรกอยู่บางๆ ชมด้านข้าง นี่ ขาวนวลๆนะครับ เนื้อเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดนะที่เซียนเขาชอบเรียกนะ คือมีความหนึกอยู่ในตัวนะนึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเวลาไปผัดแล้วมันจะอมน้ำมันอยู่ข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม เนื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ ตรงนี้เปิด 3,500 นะครับ พิมพ์ใหญ่ <coughs> องค์นี้ไม่เคยลงนะครับไม่เคยลงคลิปนะฮะ ได้มานานแล้วนะเก็บไว้นะ มีลักเก่าอยู่แทรกๆนะ 3,500 ครับทักมานะ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับเช่นเคย อันนี้พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมแน่นอนนะครับอันนี้เนื้ออีกโซนหนึ่งนะ เนื้อจัดเนื้อสวย ตรงนี้ผมเคยเปิดไว้ 4,500 นะถ้าจำไม่ผิดนะ <coughs> คลิปนี้เอาไป 2,500 แล้วกันเนาะ ราคาเบาๆนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมโยโยเยเยธรรมชาติของบางขุนพรหมนะพระจะบิดตัวนะครับ นี่เนื้อจัดนะ ไม่ขี้เหร่นะฮะไม่ใช่ว่ามาลดราคาแล้วขี้เหร่นะ ดูเอานะครับ ดูเอาดูให้ดีดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้ดูให้รักแล้วทักมานะครับผม เนื้อขาวๆเกา ธรรมชาติดี นี่ฮะพระไม่มีคราบกรุนะครับอาจจะไม่ลงกรุหรือโดนลอก โดนล้างโดนขูดออกไปนะธรรมชาตินะครับ ไม่ลงกรุก็มีนะบางขุนพรหมนะครับ สมัยก่อนเขานิยมพระไม่มีคราบกรุนะ ถ้ามีคราบกรุนี่ถูกเลยนะมันเขาจะลอกจะล้างออกเลยนะขูดออกหมดนะครับผม พระไม่มีคราบกรุจะมีราคาสมัยก่อนนะครับ หลังๆมาเขาเล่นมีคราบกรุ นะตามยุคตามสมัยเอาไป 2,500 นะฮะทักมากับรูปเพิ่มเติมเนาะ เอาไวๆนะคลิปจะได้ไม่ยาวมากเนาะเดี๋ยวนี้เขาฮิตคลิปสั้นกันนะผมก็เลยไม่อยากทำให้ยาวมากเดี๋ยวจะเบื่อนะครับ ของนี้มีซ่อมนะครับเป็นอกครุฑ อกครุฑ เสียนบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ฮะ อกครุฑมีหลายชื่อเรียกนะฮะ องค์นี้ก็เนื้อยังกับเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดเลยนะเห็นไหมมีความหนึกอยู่ข้างในนะ พระมีล้างมีลอกมีขูดมามีซ่อมเก่านะครับ องค์นี้เอาไป 2,000 พอนะครับ ราคาโปรนะครับ 2,000 นะจัดไปนะเนื้อจัดเนื้อเก่า พิมพ์อาจจะไม่ค่อยสวยแต่เนื้อเก่ามากนะครับแห้งนะครับ เห็นไหม ซ่อมเก่า1แผลนะครับ เอาไป 2,000 นะ ราคาบางเบานะครับผมนะฮะ เข้าใจนะฮะหลายท่านอาจจะบอบช้ำจากค่าใช้จ่ายตั้งแต่สงกรานต์มาเนาะ สงกรานต์เมษาพฤษภามาเปิดเทอมอีกเนาะ นะครับเดือนนี้ก็มีวันหยุดยาวใช้เงินกันเยอะเดือนหน้าอีกเนาะ ประเทศไทยนี่โอ้โหวันหยุดเยอะจริงๆนะ โคตรเยอะนะ <laughs> เยอะที่สุดในโลกนะบอกได้เลยนะหยุดกันอยู่นั่นนะหยุดกันจน ไม่มีจะกินแล้วเนาะนะครับไม่ได้ทำมาหากินกันเลยหยุดกันอยู่นั่นนะ <laughs> นะ แต่ก็อย่างว่านะอาชีพแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับชมพระนะครับตรงนี้ พระโดนขูดมานะโดนเซาะมานะครับเป็นพิมพ์เจดีย์บางขุนพรหมนะครับเนื้อขาวๆมีกรวดเทาด้วยนะ ท่านที่ทำงานราชการก็จะสบายหน่อยนะครับได้หยุดบ่อยนะอันนี้เข้าใจ แต่ท่านที่ รัฐวิสาหกิจหรือพวกธุรกิจส่วนตัวก็จะกระทบหน่อยนะครับ ก็นะ ว่ากันไปนะครับ เลือกไม่ได้เนาะ ทำงานราชการก็ต้องหยุดตามนั้นเนาะนะครับ <coughs> ก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับ แต่ละคนแต่ละเทศหน้าที่ก็นะ ว่ากันไปนะผมค้าขายหยุดไม่ได้นะ หยุดนี่เสร็จเลยนะค้าขายนี่หยุดไม่ได้เลยนะครับ ต้องพยายามหาเงินเข้าบ้านทุกวันเนาะได้มากได้น้อยก็ว่ากันไป อ่ะเช่นเคยฮะ ทักมาอุดหนุนกันนะครับผม ของนี้เอาไปไวๆเอา 2,000 นะครับ พระเนื้อแกร่งนะบางขุนพรหมนะครับตรงเจดีย์ นะ 2,000 นะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเช่นเคยนะครับใครไม่มีไลน์ก็แอดไลน์มานะ แอดไลน์มาตามที่ผมลงไว้นะครับนะฮะ ID Line KING K ตัวใหญ่นะ I ตัวเล็ก N ตัวเล็ก G ตัวเล็กแล้วก็ S สิงคโปร์ S ตัวเล็กนะ611099นะฮะแอดไลน์มานะฮะ เช่นเคยนะครับต้อมเมืองลบคนสายมูนะครับผมทักมานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะโอเคนะครับ ประมาณนี้ราคาบอกไปแล้วเนาะชอบตรงไหนนะฮะดูให้ชอบก่อนนะแล้วก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ราคาว่ากันตามนั้นนะครับผมขอบคุณมากครับไว้เจอกัน EP หน้าเนาะสวัสดีครับผม